สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับ แอ้น อ่อนวรรณะจาก Aen Channel นะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ มีอาวุธครบมือเลยนะครับ เพื่อที่จะมาซ่อมแซมบ้านกันนะครับ ในส่วนของการซ่อมแซมวันนี้ก็จะมีพวกกำแพงนะครับ ประเภทกำแพงบ้านนะครับ ที่เกิดความชื้นสะสมมากๆเข้าก็เลยทำให้สีลอกล่อนนะครับ เรามาดูกันครับว่าจุดเกิดเหตุมีตรงไหนบ้างแล้วก็มีลักษณะอย่างไรครับ
Oh no!
ครับตรงนี้เป็นมุมในบ้านครับ ลอกทั้งแถบเลยครับ ด้านล่างก็จะยาวตลอดแนว ในบ้านนอกบ้านเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการผุออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะล่อนออกมาแล้วก็ผุ แล้วก็ลอกออกได้เป็นเป็นแผ่นๆเลยนะครับ แล้วบางส่วนก็ออกเป็นขุยๆอาวุธที่ใช้วันนี้ก็มีนี่ครับ หยิบมาจากครัวครับ สากนะครับ เอาไว้เคาะๆทุบๆนะครับ แล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะ ฉาบปูนนะครับ แบบคล้ายๆเกียงอะฮะ อ่าบางๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษกระดาษทรายนะครับ กระดาษกระดาษทรายเบอร์กลางๆนะครับ อันนี้เบอร์สามนะครับ ไว้ขัดนะครับ ส่วนอันนี้ค้อนนะครับ ค้อนนี้เป็นค้อนยางนะครับ ค้อนยางก็เห็นวางอยู่แถวนี้ก็เลยหยิบมานะครับ เผื่อว่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ค้อนตอกตะปูนะครับ เล็กๆนะครับ ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาททุกชิ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เกียงนะครับ ไว้อาจจะฉาบนะครับ ในส่วนของปูนที่สึกหรอเข้าไปนะครับ อาจจะมีการฉาบยาแนวเข้าไปเพิ่ม อุดตรงรอยที่เป็นหลุมนะครับ ขั้นตอนการทาสีปูนเก่านะครับ ผมจะทำอยู่สามขั้นตอนก็คือเตรียมพื้นนะครับ เตรียมพื้นเสร็จก็ทาสีรองพื้น ทาสีรองพื้นเสร็จก็จะทาสีจริงอีกสองรอบนะครับ ทาสีรองพื้น ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ พอสีแห้งก็ทาสีจริงครั้งแรกนะครับ แล้วทิ้งไว้อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง พอ สองถึงสาม ชั่วโมงแห้งดีแล้ว จึงทาสีรอบที่สอง ทาสีจริงรอบที่สองนะครับอันนี้จะเป็นมุมในบ้านนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมแซะออกมาเยอะแล้วนะครับ การแกะสีเก่าออกนะครับ ในส่วนของรอยที่มันเป็นหลุมตรงนี้ ก็คิดว่าจะเอาประเภทยาแนวนะครับซีเมนต์ยาแนว ที่เขาใช้ยาแนวครับมาปิดตรงนี้ เพราะว่าหลุมนี้จะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะใช้ ยาแนวแทนปูนซีเมนต์นะครับ ครับพอใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับแซะแซะสีเก่าออกแล้วนะครับ จะมาขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ผมใช้เบอร์สามนะครับ เบอร์นี้ เบอร์นี้ครับ เบอร์สาม ในการขัดตรงนี้นะครับ ขัดให้มัน ให้สี อ่าให้ปูนกับสีนี้ได้ระดับเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ เบอร์หยาบนะครับหยาบขึ้นมา เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าเบอร์ละเอียดไม่สามารถที่จะขัดตรงจุดที่มัน ด้านๆแล้วก็แข็งๆได้นะครับต้องใช้เบอร์ เบอร์ที่หยาบขึ้นนะครับ ส่วนพอใช้เบอร์หยาบ ขัดแล้วนะครับ ก็ค่อยต่อด้วยเบอร์ที่ละเอียด ลงมาเพื่อเก็บรายละเอียด ในส่วนที่ ยังขาดเหลือ พอขั้นตอนการขัด เรียบร้อยนะครับ ต้องมา ทำความสะอาดพื้น ผนังนะครับด้วย น้ำนะครับ ก็คือการล้างนั่นแหละครับแต่ว่าใช้วิธีการชุบ นะครับชุบแล้วบีบหมาดๆนะครับ หมาดๆเพื่อที่จะเช็ดฝุ่น ผงนะครับฝุ่นของ เอ่อเศษของสีต่างๆนะครับออกให้หมด ลูบเช็คดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันเสมอสม่ำเสมอกันหรือยังถ้าสีเสื่อม ปูนก็จะเสื่อมด้วยในส่วนของด้านหน้าปูนนะครับ โชคดีครับไปค้นเจอสองถุงพอดีครับ น่าจะเก็บไว้นานแล้วแหละ ยาแนวจระเข้เงินอันนี้เป็นยาแนวห้องน้ำนะรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น ยาแนวเป็นกาวยาแนวนะครับสำหรับ ปะตามอย่างเงี้ยครับร่องของกระเบื้องแต่ตัวนี้เป็น ซ่อมกระเบื้องพร้อมกันซึมนะครับเป็นของ เวเบอร์นะครับ เวเบอร์ ทู in วัน ตัวนี้ คิดว่าจะใช้ตัวนี้ เอาประมาณหนึ่งนะครับผสมกับน้ำนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับก็ใช้งานได้เลย แต่เป็นการซ่อมแซมในจุดที่ไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเป็นจุดใหญ่เลยก็ต้องใช้ปูนซีเมนต์กระสอบ คนไปเรื่อยนะครับ ให้เข้ากัน มันจะออกสีเหมือนปูนซีเมนต์เลยนะครับ ที่ผสมน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นยาแนวนี่จะออกสีขาวครับ ครับ แล้วก็หากระดาษนะครับ มาวางรองพื้น กาวซีเมนต์ก็ได้ที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเหลวอยู่นะครับ แต่ก็ใช้ได้แล้วล่ะ ตักขึ้นมานะครับ แล้วก็ เข้าตรงที่ที่มันมีปัญหานะครับ ก็คือเข้าไปตรงนั้นเลย แล้วก็ปาด ปาดให้เสมอกันนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็อุดๆเข้าไปหน่อยนะ การทำกันแบบง่ายๆนะครับ ตรงนี้ครับ ให้มันได้เสมอกับพื้นเดิมนะครับก็แปะกระดาษกาวนะครับ ตรงด้านล่างด้วยนะครับ ให้ได้ระดับที่เราต้องการก็คือระดับที่สีมาถึงตรงไหนก็แปะตรงนั้นนะครับวันนี้เลือกสีรองพื้นซูเปอร์ชิลมาใช้งานครับ อันนี้เปิดออกมาแล้วไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ ก็ใช้งานได้เลยตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับ พอทาสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอสีเริ่มหมาดๆหรือว่าเริ่มจะแห้งแล้วก็จะเห็นรอยร้าวนะครับต่างๆ รอยร้าวพวกนี้ประเภทนี้นะครับ จะอุดก็ได้ไม่อุดก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาทาสีจริงเข้าไป มันจะเห็นชัดเจนมากนะครับ โดยส่วนตัวก็ว่าจะอุดนะครับ อุปกรณ์ที่นำมาอุดรอยรั่วรอยร้าวนะครับ ของคอนกรีตก็มีนี่ครับ อะคริลิกชนิดยืดหยุ่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซื้อมาหลอดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการบีบนะครับ บีบเพื่อที่จะดันตรงนี้นะครับ ดันตรงนี้ดันน้ำยาออกมาทางนี้นะครับ อันนี้เป็น อะคริลิก อุดโป๊ชนิดยืดหยุ่นนะครับสำหรับผนังคอนกรีต อันนี้ราคาไม่จำไม่ได้ว่า หกสิบห้า หรือว่า ห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการใช้ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิด หลอดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีจะไม่มีรูนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีรูนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง น่าจะใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะครับ ตรง ตรงส่วนที่ นี่ครับ ตัดปลายนะครับ แต่ว่าให้มีเกลียวไว้ด้วยครับ เพราะว่าเกลียวเขาจะรองรับตรงนี้ มันจะหมุนเป็นเกลียวเข้าไปคล้ายๆกาวตาช้างนะครับ ตัดออก อ่านี่ฮะ จะเป็นอย่างนี้ เห็นน้ำยาไหม น้ำยาอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์นี้จะมีหลายแบบด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกมาราคาถูกๆนะครับ ไม่แพงมาก ตัวนี้จะเป็นบีบตรงนี้นะครับ กดเข้ามา กดเข้ามาแล้วก็ดัน ดันถอยนะครับ ดันนี้ถอยเข้ามานะครับ เพื่อที่จะรองรับตรงนี้ นี่ก็เข้าข้างด้านหน้าก่อนนะครับ เข้าด้านนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ปล่อย ปล่อยนี้มันยังไม่เด้งกลับมานะครับ ตรงนี้จะไม่เด้งกลับมายังห่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ บีบ นี่หลักการนี้นะครับ ที่บีบน้ำยาให้ไหลออกมาทางด้านนี้นะครับ หลักการเดียวกัน แล้วก็ค่อยบีบน้ำยาลองดูนะครับ บีบน้ำยา น้ำยาเริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เราจะทำการอุดรอยรั่วตรงนี้ไออุดรอยร้าวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็มานี่นะครับ นี่ ก็ยิงไปเรื่อยครับ เหมือนอุดกาว ตรงไหนร่องลึกๆเราก็กดเข้าไปนะครับ ข้อดีของอะคริลิกประเภทหัว ประเภทปลายแหลมๆนี้ก็คือร่องลึกๆมันสามารถแทรกเข้าไปได้ครับ มันจะมีแบบตลับนะครับ แบบตลับเป็นกระป๋องนะครับ ก็ต้องมาปาด มาใช้ปาดภายนอกที่มันไม่ลึกมากอย่างนี้ได้ครับ มันจะแห้งภายใน น่าจะประมาณสามถึงห้านาที แล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับ มือปาดเลยครับ มือกดเข้าไปเลย ปาดกดๆนะครับ ตรงไหนที่ร่องลึกก็กดๆเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ร่องลึกหน่อยก็กดเข้าไปอีกทีก็ได้ครับ กด กด กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ทำให้เรียบๆนะครับ เหมือนผนังเพื่อที่จะทาสีได้ ง่ายนะครับ แล้วก็สวยงาม ทำให้รอยร้าวที่มองเห็นเมื่อก่อนที่จะทำนะครับ ลบเลือนไปได้เยอะเลยนะครับ จนแทบจะไม่เห็นเลย ครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการเปิดถังสีครับ ถ้าไม่รู้จุดจริงๆก็เปิดไม่ได้นะครับ ค่อนข้างลำบากมาก ก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ที่เขียนว่า tear off นะครับ ตรงนี้ เราใช้ไขควงแบนนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่แข็งๆนะครับ มันแบนแทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ แทรกเข้าไปแล้วงัดขึ้นอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้มันจะ มันจะหมุนได้ก็จริง แต่ว่ามันเปิดไม่ออกครับ ต้องงัดอย่างนี้เลยครับ ครับ แต่พยายามอย่าเอามีดนะครับ เพราะว่ามันจะอาจจะโดนมือเราได้นะครับ เทไงหรือไม่ก็ใช้มือเปิดไปเลยครับเห็นไหม แข็งนะครับแข็งมากครับต้องให้ผู้ชายที่มีกำลังหน่อยนะ นี่ครับ สีเขียวพาสเทลนะครับในการทำผนังที่รกๆอย่างนี้นะครับให้ เนรมิตให้เป็นสีนี้ทั้งแผ่นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ คราวนี้เป็นขั้นตอนการผสมสีครับ ก็เทสีไปประมาณหนึ่งแล้วก็ เทน้ำนะครับผสมให้มัน อย่าหนืดมากจนเกินไปนะครับคนดูครับ คนดู อย่างนี้นะครับ คือเราไม่ได้ใช้สูตร เป็นมาตรฐานนะครับก็คือ เอา ตามความรู้สึกก็แล้วกันนะครับนี่ครับ อย่างนี้ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทาสีรอบแรกครับสีจริงรอบแรกรอจนกว่าประมาณสีจริงรอบแรกแห้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็จะมาลงสีจริงอีกรอบที่สองครับเป็นที่น่าสังเกตว่าขณะที่เราทา นั้นนี่จะไม่เห็นรอยกระด่างอย่างนี้นะครับ ไม่เห็นรอยที่บางๆอย่างนี้นะแต่พอเริ่มแห้งก็จะเห็นนะครับแต่ดูรอบที่สองอีกทีนึงว่า จุดบางๆพวกนี้มันจะหายหรือเปล่า ครับหลังจากที่หยุด รอสีแห้งไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับก็มาดูอีกทีนึง ก็แห้งสนิทแล้วนะครับ ก็จะทาสีจริงรอบที่สองนะครับเป็นการเสร็จสิ้นการทาสีบ้านในครั้งนี้นะครับ อันนี้ มืดค่ำเลยนะครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่านะครับจะทาตอนกลางคืนกันนะครับ ครับนี่เป็นการทาสีรอบที่สองนะครับทาสีจริงรอบที่สองก็จะทากันตรงนี้ครับ กันข้างบนก่อนทากันหมายความว่าทาด้วยแปรงก่อนนะครับทีนี้ก็จะใช้ ลูกกลิ้งนะครับกลิ้งขึ้นมาเพื่อไม่ให้โดนข้างบนนะครับก็คือทากันอย่างนี้เหมือนรอบแรกนั่นแหละครับก็ทากันไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันตอนเสร็จสิ้นนะครับการทาสีครั้งนี้ครับ ครับเช้าวันนี้ก็ สีจริงทาครั้งที่สองเมื่อวานนะครับก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าสี ที่ใช้เมื่อวานยังเหลือเยอะนะครับเหลือจำนวนเยอะก็เลยมาทาเก็บในส่วนที่ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับของเช้านี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ อย่างที่เขาว่าครับ น้ำลดตอผุดครับ นี่ครับคือ คุณสมบัติของสี เงานะครับ ทาภายในสีกึ่งเงาทาภายในมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาแห้งสีแห้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นรอย ค่อนข้างชัดเจนกว่าสีด้านนะครับ ถ้าสีด้านทาภายในจะไม่เห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ แต่ข้อดีของสีเงานะครับ หรือกึ่งเงาที่ว่านี้นะครับทำความสะอาดง่ายกว่าสีด้านนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ เนี่ยมันจะมันจะเงาเลยนะครับ จะเงาทีนี้พอมีฝุ่นหรืออะไรเกาะก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลย มันก็จะสะอาดนะครับ สะอาดง่ายกว่าสีด้านครับ ในการเก็บสีครั้ง นี้นะครับ ก็คือเก็บ ในส่วนของเศษของนี่ด้วยครับ ขนแปรงที่ไปติดอยู่ ก็เจอหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ ไปติดอยู่ในสี ก็ต้องแคะออกมาแล้วก็ทาสีใหม่ครับ เป็นบางจุด ครับมีข้อผิดพลาดในการใช้เทปกาวนะครับ เทปกาวประเภทนี้ลอกออกมามันจะติดอย่างนี้นะครับ ติดแบบนี้เลยครับ ยังมีกาวติดเต็มเลยเนี่ยเทปกาวสีนี้นะครับ จะเป็นสีแบบนี้ ไอ้ตรงจุดที่เป็นกาว ติดนี้นะครับ คือมันค่อนข้างจะเอาออกยากมากนะครับ มัน ขูดยากมาก ไม่ควรจะนำมาใช้นะครับ ส่วนตัวที่ใช้ได้นะครับ คือแบบนี้ นี่นะครับ ลักษณะนี้เลย ที่ก็ใช้ปิดแปะเวลาเขาตรวจสภาพรถนะครับ อันนี้ไม่เป็น ไม่เป็นกาวติดนะครับ ลอกออกง่ายครับ ไอ้เจ้าม้วนนี้นะครับ ม้วนนี้เลย นี่นะครับ อย่าใช้นะครับ กับการ แปะกันสีแถวๆนี้นะครับ เวลาทาสี ใช้แบบนี้ครับ แบบนี้ ที่เป็น ขาวๆนี่ครับขาวๆใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้ นี่ครับ ที่ดึงออกมา เป็นแบบนี้ อันนี้ใช้ได้ดีครับ ก็เลยจะแก้ปัญหาด้วยการทาสีทับตรงนี้เลยนะครับ ลองดูครับ เอาสีคอนกรีตมาลองทา ขอบหน้าต่างนี่ครับ ก็ได้ทำการทาสีทับรอยกาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมากลมกลืนกับสีผนังดีครับ ครับสำหรับคลิปการทาบ้าน ทาสีบ้านด้วยตัวเองนะครับ ทาสีปูนเก่าด้วยตัวเองก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หวังว่าคงจะติดตามกันแล้วก็กด Subscribe กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง Aen Channel แอนอ่อนวรรณะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ